ครับ ถนนเจริญประดิษฐ์เป็นทางเข้านะครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวงเวียนหอนาฬิกา ครับ ตรงนี้ที่ร้านใหญ่ที่ร้านบิ๊กเบนนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมไปยังเช้าอยู่ก็ยังไม่เปิด ก็ ลองเดินดูครับ ผมจะเดินไปที่มอตานีเพราะว่าจะดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ก็ สิ่งที่เจอก็คือว่า เป็นตึกแถวขึ้นตลอดทางนะครับ ตลอดสองข้างทาง สภาพเก่าๆตึกแถวเล็กๆหรืออะไรพวกนี้หายไปหมดนะครับใหญ่เป็นตึกแถวใหญ่ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เกือบถึงมอเนี่ย มอนี้ก็มีห้างนะครับ ที่เขากำลังสร้าง เห็นมีคนบอกว่าหยุดตอนแรกหยุดสร้างไปพักหนึ่ง แล้วก็ ตอนนี้กำลังมาโปรโมท วันนี้เขาจัดงานพอดีนะครับ ชื่อวาวบุลันแล้วก็คือว่าวงเดือนนะครับ วาวบุลัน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 แปลว่าเดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็ ดูแล้วก็ทำหรูเลยนะครับ เขากำลังจัดงานเรียกลูกค้าอยู่นะครับเขาเชิญลูกค้ามาแล้วก็ นี่ครับจะมีบันไดเลื่อนขึ้นด้านข้างนะครับ แล้วก็ นี่ครับหน้าตาที่ว่าพร้อมจะเสร็จอะไรเนี่ยนะครับ ก็ ตรงนี้จะเป็นศูนย์การค้าที่จะอยู่ใกล้มอตานีเลยครับ คือถ้าเขาเปิดแล้วก็สำเร็จนะครับ ตรงนี้ถนนเจริญประดิษฐ์เปลี่ยนไปเยอะนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มานานแล้ว